พระสรณังกรพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าผู้เกื้อกูลแก่โลก พระสรณังกรพุทธเจ้าทรงเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่สามในกัปนั้น โดยมีพระทีปังกรพุทธเจ้าเป็นพระองค์ถัดไปและเป็นองค์สุดท้ายของกัป พระสรณังกรพุทธเจ้าทรงได้รับพระฉายาว่าผู้เกื้อกูลแก่โลก ซึ่งได้บำเพ็ญบารมีมากถึง สิบหก อสงไขยแสนกัป พระชนมาชีพในโลกฆราวาส พระสรณังกรพุทธเจ้าทรงประสูติในวรรณกษัตริย์ พระบิดาคือพระเจ้าสุมาเลราชาและพระมารดาคือพระนางเทวี พระองค์ทรงเจริญวัยในพระนครสุวิปุละเมืองหลวงที่มั่งคั่งและมีความเจริญรุ่งเรือง พระองค์ทรงดำรงชีวิตในฐานะกษัตริย์เป็นเวลาหนึ่งหมื่นปีทรงปกครองด้วยความเที่ยงธรรมและสร้างความร่มเย็นแก่ประชาชนในแผ่นดิน ก่อนที่จะตัดสินใจและทิ้งราชบัลลังก์เพื่อออกบรรพชาแม้ว่าจะไม่มีการระบุถึงยานพาหนะที่ใช้ในการออกบวช แต่การตัดสินพระทัยครั้งนี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการแสวงหาความหลุดพ้น การบำเพ็ญเพียรและตรัสรู้ พระสรณังกรพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญเพียรด้วยความวิริยะอุตสาหะ ทรงใช้เวลาทั้งสิ้นสองเดือนกับยี่สิบวันในการปฏิบัติธรรมใต้ต้นปาตลี พระองค์ทรงบรรลุธรรมสูงสุดจนกระทั่งตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเผยแผ่พระธรรมคำสอน คุณลักษณะพิเศษของพระองค์ พระสรณังกรพุทธเจ้าทรงมีพระวรกายสูงใหญ่ถึง สิบแปด ศอก ซึ่งแสดงถึงบารมีและความยิ่งใหญ่ในฐานะพระพุทธเจ้า นอกจากนี้พระชนมายุของพระองค์ยืนยาวถึง หกหมื่น ปี มากกว่าพระโคตมุพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันถึง ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบ ปี ความยาวนานของพระชนมายุสะท้อนถึงโอกาสที่พระองค์มีในการช่วยเหลือ และแนะนำสรรพสัตว์ให้บรรลุธรรมจำนวนมาก การเผยแผ่พระธรรม หลังการตรัสรู้พระสรณังกรพุทธเจ้าได้ใช้เวลาหลายพันปีในการเผยแผ่พระธรรมคำสอน พระธรรมเทศนาของพระองค์มุ่งเน้นให้เข้าใจอริยสัจสี่ซึ่งเป็นความจริงอันประเสริฐ และการปฏิบัติตามมรรคแปดซึ่งเป็นหนทางนำไปสู่การดับทุกข์ คำสอนของพระองค์เรียบง่ายแต่ทรงพลังมุ่งเน้นการปฏิบัติเพื่อพ้นจากวัฏสงสาร และช่วยให้ผู้ที่ปฏิบัติตามคำสอนสามารถเข้าถึงนิพพานได้